นี้นะฮะเป็นยังไงบ้างครับสำหรับบรรยากาศ
ก็ดีใจคือแบบอ่าโอเคเราเราจะมี ONE Fight Night สิบแปด วันเสาร์นี้ แล้วก็เราเรามี ONE ลุมพินีวันวันศุกร์นี้ แต่สิ่งที่พี่อยากอ่ะผมอยากให้ทุกคนเอ่อดูเป็น Netflix อ่ะรายการนี้เป็นอ่ารายการอ่าสนุกมาก แล้วก็เรามีนักกีฬา แล้วก็เรามีเรื่องนักธุรกิจ แล้วก็แบบมันมันมันสนุกมากครับคอนเทนต์สนุกมาก
คอนเทนต์นะครับในส่วนเรื่องของมวยไทย ONE Fight Night นะฮะที่บรรดาแฟนมวยให้ความสนใจมากเหลือเกิน ครั้งนี้เป็นยังไงพอใจมากน้อยขนาดไหนฮะ ประกบมวยออกมาแล้ว
ก็ดีใจครับก็เอ่อปีที่ก่อนเอ่อผมพูดว่าแบบ ผมไม่ไม่คิดว่าจะเรตติ้งแบบแข็งแรงขนาดนี้ทุกอาทิตย์เป็นอันดับหนึ่งในประวัติศาสตร์ประเทศเราสำหรับไม่ใช่มวยไทยอย่างเดียวนะกีฬาทุกกีฬาทุกคอนเทนต์เอ่อละครหรือว่าอะไรแบบทุกคอนเทนต์เราสู้ทุกคนอ่ะ ONE ลุมพินีเป็นอันอันดับหนึ่งในประวัติศาสตร์ประเทศเรา ผมดีใจ แต่สิ่งที่ผมดีใจมากที่สุดคือแบบเรามีฮีโร่คนไทย เรามีเรื่องราวไทย แล้วก็เรามีคุณค่าไทยทั่วทั่วโลกทุกทุกอาทิตย์ร้อยเก้าสิบประเทศทุกคนดู แล้วก็เอ่อมันแบบเอ่อเรื่องเรื่องราวเสือแบล็คผมดีใจมากรู้สึกดีใจมาก มาจากครอบครัวยากจน ไม่มีโอกาสเป็นเอ่อนักมวยเอ่อสุดยอด แล้วก็ไม่มีเป้าหมายด้วย เงินมันน้อย และและและตอนนี้เขาขึ้นไปในใน ONE ลุมพินีเขาแบบตั้งใจร้อยเปอร์เซ็นต์ดูดูออกแล้วเขาเขาซ้อมหนักแล้วก็เขามีเป้าหมายหนีความจนเอ่อแล้วก็มีสำเร็จ
นะ
แค่ชกสี่ครั้งแล้วก็เป็นเป็นเป็นขึ้นไป ONE ใหญ่ แล้วก็ถ้าเกิดเขาทำดีเอ่อวันเสาร์เขามีโอกาสโบนัสห้าหมื่นเหรียญใช่ไหมมันมันมันคนละเรื่องกับกับกับวันวัน Friday Fight ก็เรื่องราวนี้จะให้แรงบันดาลใจเอ่อคนกะเหรี่ยงเอ่อ เอ่อที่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 เอ่อเสือแบล็คเป็นฮีโร่ใช่ไหมแล้วก็มามาจากทั่วประเทศด้วย
ครับ
คือแบบเอ่อให้แรงบันดาลใจทุกคนนะอันนี้เป็นความหมายของ ONE
ครับ ปีที่แล้วเนี่ย ONE ลุมพินียิ่งใหญ่มากเลยปีหกเจ็ดปีนี้คิดว่าไงฮะ
ครับ ใหญ่ใหญ่ใหญ่กว่าถ้าเกิดเราเรตติ้งไม่มันมันไม่ไม่สูงกว่าปีก่อน ผมจะ ไม่ดีใจ <laughs> รู้สึกเศร้าแต่ร้อยเปอร์เซ็นต์แฟนๆครับ ทุกคนต้องเชียร์ให้เรตติ้งแข็งแรงปีนี้แรงกว่าเอ่อปีก่อน
คาดว่าจะมีเงินสะพัดเท่าไหร่คะ
ฮะ
เงินสะพัดอะค่ะ ในในรายการนี้จะมีเงินสะพัดสักประมาณเท่าไหร่คะ
เนี่ย เงินอะไรนะ
เงินเงินสะพัดอะค่ะ
สสปัตแปลว่าอะไร
อ๋อเงินเงินแจกอะที่ที่
เงินทำเงินได้เยอะอะ
ทำเงินได้เยอะมากกว่า
โบนัสอะ หมุนเวียนเออ
ไม่รู้แล้วปีผมลืมปีก่อนเอ่อ ONE Fight Night กับ ONE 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 ลุมพินีผมให้โบนัสร้อย ร้อยเก้าสิบแปดล้านบาท ร้อยเก้าสิบแปดล้านบาท ผมไม่ได้รู้ <laughs> เกือบเกือบอ่าสองร้อยเราจะแตกนั้นร้อยเปอร์เซ็นต์ร้อยเปอร์เซ็นต์ให้โบนัสมากกว่านั้น
ปีที่แล้วนะฮะ
และสิ่งที่ ผมดีใจมากคือแบบโบนัสเปลี่ยนชีวิตนักมวยของเรา อันนี้สำคัญมาก ตอนผมอยู่เด็กๆที่ประเทศไทยใช่ไหมผมไปลุมพินี นักมวยของเราไม่มีโอกาสหนีความจน โดนเอาเปรียบจากหลายคน โปรโมเตอร์หรือว่าหัวหน้าค่ายหรือว่าอะไรใช่ไหมมันมันมันแล้วก็ถ้าเกิดเขาแพ้ บางคนจะเอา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 รองเท้าแตะแล้วตบตบหน้าตอนผมเด็กๆนะตอนผมอายุเก้าขวบสิบขวบผมดูนี่รู้สึกเศร้ามากแล้วก็บอกจำได้คือแบบเฮ้ยถ้าเกิดผมมีโอกาสในอนาคต
ครับ
ทำอะไรให้สิ่งที่เปลี่ยนมวยไทยผมจะทำ และ มันแต่ผมไม่ได้คิดว่ากลับมาที่เมืองไทยแล้วเปลี่ยนอย่างนี้แบบแบบแบบช่วยนักมวยของเราเพราะผมเป็นคนนี้ไม่ใช่นักธุรกิจผมทำมวยไทยนานกว่าผมทำธุรกิจ ผมไม่ใช่เป็นคนที่ไม่ขึ้นเวทีผมขึ้นเวทีสามสิบครั้งผมเป็นซ้อมหนักๆหกวันละหกชั่วโมงที่ค่ายศิษย์ยอดธงผมวิ่งสิบสองกิโลทุกวันตอนตอนตอนเช้าผมทำทุกอย่างและ มีมีเข็มตรงนี้ด้วยเอ่อสิบสิบหกสิบหกเข็มที่นี่ อ่า คือแบบทำไม ผมรักมวยไทยผมรักนักมวยของเราผมรักประเทศเราและผมอยากให้โชว์มรดกของเราเป็นสุดยอดขนาดไหนทั่วโลกให้ ทุกคนทั่วโลกรับประเทศไทยประเทศไทยเป็นสุดยอดเป็นอันดับหนึ่งยอดเยี่ยมคนยอดเยี่ยมและให้เขาให้ทุกคนเข้าใจ คนไทยเป็นสุดยอด
ครับผมคุณชาตรีอยากจะฝากอะไรถึงบรรดานักมวยไทยที่อยากจะเป็นเดินตามเสือแบล็คอยากจะเดินตามรุ่งราวีบ้างครับ
โอเค ถ้าเกิดอยู่ดูเรื่องราวในวันลุมพินีใช่ไหมเรามีซูเปอร์สตาร์เหมือนแบบเสกสรร เขาเป็นคนยากจนชกสามร้อยกว่าครั้งเป็นยากจน เขาจะเกือบเลิกมวยเข้าในวันวันลุมพินีและกลายเป็นฮีโร่และได้สิบล้านบาท ปีเดียวเขาชก ยี่สิบห้าปีไม่ไม่ได้ไม่ไม่ได้สตังค์นะไม่มีอะไรใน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 บัญชีตอนนี้เรามีบัญชีสิบล้านบาทผมดีใจมากดีใจมากแต่เรามีเรื่องราวเหมือนแบบเสือแบล็กด้วยเขาไม่ได้เป็นมวยแบบสุดยอดเหมือน ตำนานเหมือนเสกสรรแต่เขามีโอกาสด้วย คือแบบนี้ วันลุมพินีถ้าเกิดอยู่เป็นนักมวยจริงใจตั้งใจเปลี่ยนชีวิตอยู่อยู่ต้อง ซ้อมหนักซ้อมหนักแบบจริงใจซื่อสัตย์และอยู่ต้องตามตอนอยู่ขึ้นเวทีถ้าเกิดอยู่อยากเอาโบนัสอยู่ต้องมีใจปิดเกม แล้วก็อยู่ต้องโชว์แม่ไม้มวยไทยสุดสุดสุดยอด ยอดเยี่ยมดีที่สุดในทั่วโลกสองอย่างเราอยู่ได้โบนัสและถ้าเกิดอยู่ชนะอย่างนี้หลายครั้งอยู่จะไปขึ้นไปวันใหญ่วันใหญ่เหมือนเสือแบล็ก
ครับ
อันนี้ ผมอยากให้โอกาสทุกนักมวยไม่ใช่นักมวยอาชีพอย่างเดียวทุกนักนักมวยถ้าเกิดอยู่ตั้งใจถ้าเกิดอยู่มีโอกาสขึ้นในวันลุมพินีนะ ต้องตั้งใจร้อยเปอร์เซ็นต์ทำไม ตอนอยู่ชกอย่างนั้นนะชกชกเหมือนเสือแบล็กในวันลุมพินี คนไทยจะเชียร์เขามีทุกวันศุกร์เขาจะอยู่กับครอบครัวกับคนที่รักคนกับกับเพื่อน เขาจะมีเอ่อความสสสมฝันอันใหม่ แล้วก็คือแบบเขาจะมีแบบกับคุณพ่อหรือคุณแม่เขาจะมีรู้สึกใกล้ชิดมากกว่า อันนี้เป็นเป้าหมายของ ONE ลุมพินี ให้แรงบันดาลใจและมีเรื่องราวและมีฮีโร่และทุกคนเชียร์ผมรู้ทุกคนนี่กระเร่งนะเขาเขาเป็นฮีโร่แหละอยู่แล้วแบบแบบ
ครับ
แต่ถ้าสิ่งที่ไอชอบมากคือเขาช่วยช่วยเอ่อเอ่อเอ่อหมู่บ้านของเขาดีใจมากเพราะว่านี่เป็นนี่เป็นเอ่อเอ่อคอนเซ็ปต์ของ ONE เราต้องช่วยกัน
ครับ จะมีนักมวยที่มีค่าตัว สิบ ล้านบาท รายที่สองต่อจากรถถังไหมฮะ คิดว่าจะเป็นใคร
เอ่อตอบไม่ได้ยังไม่รู้ <laughs> ยังไม่รู้ต้องต้องดูก่อนเอ่อมีมีนักมวยหลายคนหลายคนที่ไอไอตามอยู่ตอนตามอยู่เหมือนเหมือนแบบตอนเสือแบล็กอยู่ในในใน ONE ลุมพินีผมตาม ผมบอกว่าคนนี้มีมีสิทธิ์เป็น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 ไปขึ้นขึ้นขึ้นใน ONE ใหญ่ และผมโชคดีเขาได้ได้ได้เขาได้
คุณชาตรีครับขอถามนิดนึงครับ
ครับ
เกี่ยวกับรายการใหญ่ที่ญี่ปุ่นครับ ONE หนึ่งร้อยหกสิบห้าช่วยพูดอะไรถึงคู่ของทาเครุกับซูเปอร์เล็กหน่อยครับ
โอเค ถ้าเกิดไอไอมองนะไอมองเอ่อทาเครุกับรถถัง อันนั้นมันเอ่อผมว่าเอ่อรถถังจะมีสิทธิ์ชนะมากกว่า ในกติกาคิกบ็อกซิ่งด้วยนะหมัดหมัดหนักกว่า แล้วก็คางมันดีกว่า แต่ถ้าเกิด you ดูซูเปอร์เล็กซูเปอร์เล็กเป็นมวยสุดยอดยอดเยี่ยมจริงๆสักหมัดมวยไทยและมวยศอก นี่เป็นกติกาคิกบ็อกซิ่งเขาต้องใช้หมัดเตะอย่างเดียว โอเคซูเปอร์เล็กเตะสวยมากเตะแรงคมแล้วก็เร็ว แต่หมัดมันไม่ใช่เหมือนแบบถังนะ มันไม่ใช่ และทาเครุเป็นอันตรายมาก ผมว่าทาเครุเป็นเป็นฝ่ายฝ่ายฝ่ายรองนะอันอันอันนี้สำหรับกับกับแบบซูเปอร์เล็กนิดหน่อย แต่มันเป็นอย่างนี้อันตรายมากคู่ชกอันตรายมาก
คุณชาตรีพอจะเปิดเผยได้ไหมครับว่าค่าตัวของทาเครุและซูเปอร์เล็กในไฟต์นี้ประมาณเท่าไหร่ครับ
ผมไม่มีไม่มีเงินกันแล้ว <laughs> ขนาดนั้นขนาดนั้น เยอะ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 หลายล้านหลายสิบล้านบาทหลายหลายทุกคนได้เงินเยอะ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 ครับ แล้วก็แล้วก็ก็ถังนะเขาไม่ได้หนีนะ
มีมี
ทุกคนบอกหนีนะค่าตัวของเขาไฟต์นี้นะ เป็นมากกว่าที่ตอนเขาชกกับซูเปอร์เล็กนะ มากกว่าเยอะ และมากกว่าสิบล้านบาทแค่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 บอกนั้นแต่มากกว่าเยอะนะ ใช่มากกว่ามากกว่าเยอะโอเค แต่ครับถังเจ็บจริง ๆ ไม่ต้องบอกไอ้แฟนๆเป็นแบบว่าเขากลัว ไม่กลัวกลัวใครเขาเป็นซูเปอร์สตาร์อยู่แล้ว เขาอยากเอาได้ได้ได้เงินแบบแบบแบบ เยอะๆขนาดเรา อ่าแค่นั้นเอง
ถ้างั้นอาการคืบหน้าในตอนนี้ของรถถังเป็นไงครับคุณชาตรีครับ
ก็รถรถถังมันมันมันเอ่อมันนิ้วมันมันมันเจ็บแล้วก็เขาเขาเขาเอ่อเขาต้องพักผ่อนแล้วหมอบอกว่าต้องพักผ่อนแต่ ผมว่าภายในสามเดือนนี้เขาจะกลับมาได้ สองสามเดือน
พอจะทันรายการที่กาตาร์ไหมครับ
อาจจะกาตาร์นะเอ่อเอ่อแต่เสกสรรจะลดชกกับกาตาร์ร้อยเปอร์เซ็นต์
อ่าเสกสรรต่อยกาตาร์แน่แล้วครับ
อ่าเสกสรรที่ที่ที่กากาตาร์
จาก
แล้วก็แล้วก็นั่งโอด้วยนั่งโอนั่งโอ
โอ้
อ่ากลับมาอ่า
มีนักมวยไทยไปประมาณกี่คนครับ
จำไม่ได้ ทุกรายการทุกอาทิตย์ผมจะจะจะไม่ได้ <laughs> ที่ผมว่า
ไม่เป็นไร
กาตาร์จะไม่ได้ และที่อเมริกาผมอยากพารถถังแล้วก็สตาร์อีกทีหนึ่งแล้วก็นักมวยคนคนไทยคนใหม่ด้วยอยากไปพาที่อเมริกาตอนเราเรามีรายการที่อเมริกา
ขออนุญาตเป็นคำถามสุดท้ายครับผม
มีมีอะไรจะฝากถึงรัฐบาลไทยไหมคะ
รัฐบาลไทย
ค่ะอยากให้ช่วยอะไรบ้าง
ถ้าขอบ ก็ขอบคุณมากที่สนับสนุนวัน เรามีโอกาสช่วยประเทศเราจริงๆเจ็ดสิบล้านคนกับมรดกของเรามวยไทยกับฮีโร่ของเรานักมวยของเรา ขอบคุณมากที่รัฐบาลประเทศเราแล้วก็ขอบคุณมาก กองทัพบกประเทศเราแบบถ้าเกิดเราไม่มี คนผู้ใหญ่สนับสนุนวันเรามีไม่มีโอกาสเปลี่ยนชีวิตเราไม่มีโอกาส ให้ ทั่วโลกเข้าใจประเทศไทยเป็นประเทศยอดเยี่ยมและคนไทยเป็นสุดยอด แค่นั้นเองครับ
โอเคขอบคุณมากครับ
ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ